สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Benz C180 ทะเบียนยอหญิงหอหีบ 1173 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1994 นะครับ ตัวถังสวยดีนะครับคันนี้ สีมีโดนแดดเลียบ้างนะครับ แต่โดยรวมยังสวยนะครับ ตัวถังทรงดีเลยครับ เดี๋ยวพาเดินชมดูรอบคันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่โดนแดดเลียด้วยนะครับ เพื่อจะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ ประมาณนี้นะครับ จะมีโดนแดดเลียนิดนึงบนฝากระโปรงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรง ด้านหลังตรงนี้นะฮะ ถ้าดูในรูปถ่ายอาจจะไม่เห็นนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ 3 จุดนะครับที่โดนแดดเลีย แต่โดยรวมรถสวยครับ หน้าท้ายเดิมนะครับ พาไปชมด้านในนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เบาะพวกนี้หนังเดิมนะครับ มีปีกนิดเดียวตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็จะมี คราบตามอายุการใช้งานนะครับ เบาะหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้เป็นปุ่ม Engine Start แบบนี้นะครับ เหยียบเบรกไว้นะครับ จากนั้นกดค้างครับ ติดแล้วครับ ไปดูเครื่องกันครับ เครื่องยนต์เดิมนะครับ เครื่องยนต์สวยเลยครับ ทดสอบขับมา 300 กว่าโลปกติดีครับ ภาษีไม่ขาดต่อนะครับ คันนี้ 2566 นะครับ ฟังก์ชันแอร์ตรงนี้ทำงานได้นะครับ อุณหภูมิปรับ ประมาณนี้นะครับ แรงเบาใช้ได้ครบทุกสเต็ปนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานใช้ได้นะครับ กระจกปรับข้างไฟฟ้าใช้ได้นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ลองไปขับขี่กันดูครับ พวงมาลัย power ครับ ขับง่าย เกียร์เป็นออโต้เดิมนะครับ เครื่องเดิมครับ รถทำความเร็วได้ดีนะครับ ล้อแม็กขอบ 17 ยางพอใช้ได้นะครับ แอร์เย็นดีครับคันนี้ เข็มต่างๆ ตรงนี้ขึ้นตรงหมดนะครับ มีนาฬิกาอย่างเดียวนะครับ ที่เดินไม่ตรงนะครับ เกียร์เปลี่ยนครบนะครับ เร็วขึ้นมาที่ 100 แล้วครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับ รถยนต์ Mercedes-Benz C180 คันนี้ สวัสดีครับ